จัมโบ้
อันนี้สู้กล้องมากหลับอย่างเดียว
จับได้ไหมครับ
ตัวเอง ถามว่าวันนี้ ตัวเองไม่คุยกับเขาเลย
งาน
ผมนิ่ม
แล้วมันจะแล้วมันจะ
โอ๊ยแกล้งมันแบบ
นักกินฟรีในตำนาน
เย็นไหม เมื่อคืนแม่นอน เล่นมันตื่น จะได้แก๊งแก๊งนู่นไม่มาด้วยนะ แก๊งไอ้ งูเหลือม ชอบ คนนิ่ม กระตุก
สะดุ้งนิดหน่อย
โอ้โหตกใจ <laughs> อันนี้ตกใจ
โอ้โหสองตัว
มองหน้าเลยอะ ทาโร่มองหน้าเลยอะ มองหน้า คือมองหน้าไปเฉยอะ
แต่หนังกำลัง
ลานลานไปเรื่อยๆ ใส่ของบริจาคด้วย